สวัสดีครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ มาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับว่าทำไม ฝรั่งมันยิงธนูเนี่ยมันถึงเอียงธนูยิง หน่อยๆเอียงประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเอเชียเนี่ยจะตั้งธนูตรง ง่ายๆครับ เพราะว่า ดังเดิมเนี่ย ธนูมันก็ไม่มีเชลฟ์นะ มันก็จะวางอยู่บนมือ อย่างที่เห็นอย่างนี้นะครับ ส่วนมือที่จับสายเนี่ย มันก็จะจับอยู่แบบนี้ คราวนี้ ถ้าคุณอยู่นิ่งๆเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าคุณกระโดดกระเด้งเนี่ย มันจะตกเห็นไหม ลูกธนูมันจะตกง่าย นี่แค่กระโดดกระเด้งด้วยตัวคนนะครับ แต่ถ้าคุณเอียงธนูหน่อย มันก็จะตกยากขึ้น เห็นไหม มันจะตกยากขึ้น แล้วทำไมเอเชียถึงไม่ต้อง เอียง เดี๋ยว ให้ดู เพราะเอเชียเนี่ย ทางเอเชียเราเนี่ย ยิงด้วยนิ้วโป้ง ยิงระบบนิ้วโป้ง ลูกธนูอ่ะ มันอยู่ด้านเดียวกับมือที่ใช้น้าวสายนะครับ แล้วเวลาเราจับเนี่ย นิ้วโป้งเกี่ยว นิ้วชี้เนี่ย มันมาเบียดกับลูกธนูเห็นไหมครับ เนี่ย ผม แม้แต่วางแบบนี้ผมก็ยังลูกธนูก็ไม่ตกอ่ะ ไม่มีตก เพราะว่านิ้วชี้อ่ะมันกดลูกธนู ไว้ เอเชียเราจึงไม่ต้องเอียงคันยิง เราสามารถตั้งคันตรงๆแล้วยิงได้ หรือจะยิงแบบนี้ก็ยังได้เลย คือลูกธนูอยู่ใต้คันธนูยังได้เลย เนี่ยแหละครับ เหตุผลมันแค่นี้เอง แล้วพอมันทำกันแบบนี้เรื่อยมาเนี่ย เป็นพันๆปีเนี่ย มันก็เลยสืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ว่า เอ๊ะ ถ้าเรา ยิงธนูฝรั่งเนี่ย ยิงแบบยุโรปเนี่ย แบบเมดิเตอร์เรเนียน หรือแบบอะไรก็ตามอ่ะ ที่เราใช้มือ ใช้3นิ้วเนี่ย น้าวสาย แล้วลูกมันอยู่คนละฝั่งกับมือที่น้าวสายเนี่ย มันต้องเอียงครับ เพราะถ้างั้นลูกมันตก เนี่ยต้องเอียงเอียง เพราะถ้าตั้งตรงเนี่ย ตกละ ง่ายๆครับ เหตุผล ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ